มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางย้ายเจ้าตัว Mammillaria candida Rose ต้นนี้นะครับ สีมัน drop ไปนิดนึงเพราะว่าเริ่มขาดสารอาหารแล้ว แล้วก็ ปีหนึ่งเนาะไม่ได้เปลี่ยนดิน ก็จะเปลี่ยนตัวนี้เข้ามาอยู่ในกระถางนี้นะครับ กระถางนี้เคยใช้แล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาออกมาแล้วก็มาปลูกในนี้ แล้วก็รอบนี้เอามาใส่ในนี้อีก เดี๋ยววันนี้เนี่ย จะให้ดูก่อนว่ามันเป็นกระถางกี่นิ้วนะ ประมาณ24ได้มั้งประมาณ ใช่ไหมไม่ทัดกว่าๆแหละ ประมาณ24นิ้ว ตัวนี้นะซื้อกระถางมาเขาก็แถมตัวกั้น ไม่ให้พวกดินเศษดินที่มันเป็นเล็กๆอะหลุดลงไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวยิ่งรดน้ำมันจะยิ่งร่วงลงไปเนาะ ก็เราก็จะใช้เป็นหินภูเขาไฟนะครับ จะใช้เป็นไซส์ประมาณปลายนิ้วก้อยนะปลายนิ้วก้อยปลายนิ้วชี้ได้ ก็คือเป็นไซส์กลางๆแหละ ใช้เป็นไซส์กลางรองก้นก่อนนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ มีคนหลอกดูนิ้วอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะมายกดูกันว่าข้างใต้มันจะเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ก็เจ็บมือเดี๋ยวต้องใช้ถุงมือแหละเพราะมัน หนามมันค่อนข้างเจ็บนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองหินภูเขาไฟซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เฮ้ยรูอะไรโบอ่ะ <laughs> มันเลื่อน <laughs> ว่าทำไมโบ เลื่อนเดี๋ยวโอเค อ่ะ <laughs> เราก็ใส่ไปอีกสักหนึ่งชั้นนะครับ จริงๆใส่อีกก็ได้นะ เท่านี้พอแล้วก็เดี๋ยวจะลองเป็นเบอร์เล็กนะครับเบอร์เล็กก็คือเล็กกว่านี้เลย อันนี้เป็นเบอร์เล็กนะครับนี่ไซส์เล็กมาก ประมาณ2 มิลได้มั้ง เพื่อให้รากเขาเดินดีนิดนึงนะครับใช้เบอร์เล็ก เบอร์ใหญ่มันจะหลวมเกินก็ใช้เบอร์เล็กลอง ให้มัน ระบายน้ำได้ดี อีกสักชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ทำไมต้องลองหินพวกนี้เยอะขนาดนี้นะครับก็ต้องอย่าลืมนะว่าต้นไม้มันต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็กระถางมันก็ใหญ่มวลของดินของน้ำมันก็เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบ ระบายน้ำแห้งเร็วๆเนาะ กระถางนี้ก็ถือว่าโอเคนะกำลังดีกับไซส์ขนาดต้นขนาดนี้อย่าใช้กระถางที่เล็กเกินไปหรือกระถางที่มันใหญ่เกินไป รากพวกแมมมันไม่ได้แบบลึกมากนะครับมันจะอยู่แค่ประมาณ ไม่เกิน2 นิ้วนะส่วนใหญ่นะเท่าที่เห็นนะไม่เกิน2 นิ้วจากตัวพื้นดินอะลงไปจากโคนลงไปไม่เกิน2 นิ้วโอเคเดี๋ยวเราจะเทดินผสมลงไปนะครับ อันนี้คือดินผสม อันนี้ผสมเองนะครับ รอบนี้จะใช้เป็นเนื้อดินเยอะนิดนึง เพราะว่า ประสบการณ์ของหนึ่งปีของการ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางมา1ปีนะครับทำให้ดินเสื่อมคุณภาพเร็ว เพราะว่าเราใช้ดินค่อนข้างน้อย แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยฝนตกเยอะมาก แต่ในขณะเดียวกันแดดก็แรงเหมือนกัน ก็ทำให้ต้นไม้ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันนิดนึง ปีนี้ก็เลยขอเพิ่มดินขึ้นมานิดนึงนะครับ คาดว่าปีนี้ฝนน่าจะน้อยกว่าปีที่แล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยปรับเอา ก็ ถ้าฝนมันเยอะก็ค่อย หา ยังไงอะหมายถึงลดน้ำน้อยลงอะประมาณนั้น ดินนี้ก็ลดเพอร์ไลท์ออกนิดนึงครับ ลดเพอร์ไลท์ออกก็จะเหลือเป็นเนื้อดินซะเยอะกว่า แล้วก็หินภูเขาไฟเหมือนเดิม ประมาณนี้ น่าอร่อยอะดิน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปยกต้นมันเลย ก่อนยกนะครับ เดี๋ยวเราทำแอ่งให้รากเขาอยู่ก่อน ต้นนี้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ปะ รากมันจะอยู่ประมาณนี้ <laughs> ทำปลักให้น้องนอน <laughs> มือนี่เลยจ้ะ ไม่ใส่แล้วถุงมือเนี่ย ฉันก็จะขุดแบบนี้ โอ้ย อ๋อ เฮ้ย รากเยอะมาก นี่ทุกคน ดูราก อย่างกับกระสือเลย ให้ดู โอ้ย เดี๋ยวปรับกล้องให้ดูนะครับ นี่ดูราก รากยาวมาก1 ปี โอ้ถามว่าเจ็บไหมเจ็บนะ นี่ โอ้โหอย่างกับไม้โบราณเนี่ย ตรงโคนน่ะดูดิ นี่ เป็นโพรงเลย มันแบบ ต้นนี้มันแบบสุดจริงๆอะนะ ดูดิรากแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาออกนะพวกนี้ เอาออกแบบนี้เลยดึงออกเลย มันเป็นรากฝอยนะครับต้องแต่งบ้างละ กลัวกอแตก แต่มันค่อนข้างแข็งแรงอยู่ ขอดึงออกนิดนึง แต่งรากนิดนึง นี่เอาออกบ้างแล้ว เห็นไหมครับ ก็จะเหลือแค่บางส่วนเนาะ อันนี้ก็ จริงๆอยากทำความสะอาดมากเลยนะ นั่งเขี่ยดีกว่า ทำความสะอาดสักนิดนึง เดี๋ยวหาอะไรมารองก่อนนะครับ มือเปล่านะคิดดูเนี่ย ตอนนี้เจ็บมาก เอามาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาขอเคลียร์ขนที่มันแบบไม่ได้ใช้แล้วนะ ทำความสะอาดมันนิดนึงนะครับ พวกผังพงผังผืดต่างๆ ขนข้างใต้ โห เคลียร์เป็นวันเลยมั้งเนี่ย พวกนี้มันจะอุ้มน้ำนะครับ ทำให้โคนอะน้ำมันไม่ค่อยแห้ง แห้งช้าจากพวกนี้แหละ เอาออกแค่พอประมาณนะครับ ไม่ต้องออกเยอะนะ เคลียร์ออกบ้าง เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อราด้วย ขนที่มันไม่ใช้แล้ว เหมือนหนังกำพร้าเลยมั้ง มีรถดินก็มาถมทางนะครับ เสียงดังนิดนึงนะ ขออภัยแล้วก็ต้องมาถมวันที่เราทำคลิปนี่แหละ <laughs> ยิ่งไม่ค่อยได้ทำคลิปอยู่ด้วย ก็ต้องมาวันนี้แหละ คงมีคนถามแน่เลยว่าต้นนี้อายุกี่ปี ไม่รู้เหมือนกันครับ อุ๊ย เพราะว่าตอนเอามามันก็ใหญ่แล้วอ่ะ อันนี้ก็เลี้ยงมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เข้าปีที่2แล้วมั้ง ทนมาก กอไม่เสียเลย ไม่ยืดด้วย โอเค เขี่ยประมาณนี้นะครับ สมมติว่าเสร็จแล้ว ทุกคนเราเจอไข่จิ้งจกด้วยแหละ ว่าทำไมกอนี้มันไม่มีเพลี้ยแป้งที่โคน เพราะว่าเหมือนจิ้งจกมันคอยกินมด <laughs> ดูดิมีไข่อยู่ข้างใต้อะ ใต้รากนั่นๆเห็นไหม เห็นไข่ไหม เดี๋ยวเราจะคีบออกมานะครับ นี่ เอ้า มันฟักแล้วนี่หว่า นี่ มันฟักแล้ว ไม่มีตัวแล้ว เฮ้ย แต่อันนี้มี นี่ เดี๋ยวจะไปปล่อยในป่า อย่าอยู่เลยตรงนี้นะ ไม่ใช่ที่ของเจ้านะ เดี๋ยวเราขอเอาดินญี่ปุ่นโรยลงไปก่อนนะครับ ตรงช่วงนี้ จริงๆไม่ต้องโรยก็ได้ ปล่อยให้เขาโล่งๆก็ได้ มันจะได้คายน้ำ แต่กลัวดินที่เราผสมอ่ะมันเข้าไปอุดไปจุกอยู่ ก็ดินญี่ปุ่นโรยไปก่อนดีกว่า <coughs> หลังจากนั้นนะครับ ก็จัดการเลย ตัวนี้ไม่ต้องพักรากก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งอะไรมันเยอะ มันรากฝอยมันออกไปแล้วมันไม่ค่อยมีแผลครับ <coughs> หนึ่ง สอง กะให้ดีๆ ฟรึม อุ้ย หัวกระแทกนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรนะลูกนะ โอ้ย เจ็บ ประมาณนี้แหละ ที่เลอะๆเดี๋ยวค่อยใช้พู่กันปัดเราก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็ดันดินเข้าไปครับ อีกฝั่งนึง น้องลอยอยู่บนดินแล้วนะครับ ก็ตบกระถางนิดนึง จริงๆ ต้องยกขึ้นอ่ะ ไม่เป็นไร ตบกระถางนิดนึงนะครับ ให้ดินเข้าไปอยู่ในราก โอ้ยตบยากมากเลย มันเป็นดินเผา <laughs> ซึ่งมันแบบไม่ขยับเหมือนกระถางพลาสติกแบบเนี้ย นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำให้รากมันลงไปอยู่ในดินนะครับ เพื่อให้เขาได้หาอาหารได้เลย แตกออกมาปั๊บหาอาหารได้เลย นี่ใช้ช้อนยกขึ้นมาแล้วก็ ถม ดันดินเข้ามา แบบนี้ครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวยกอีกด้านหนึ่ง หนักมาก หนักกระถางไม่หนักอะไรหรอก ยกอีกด้าน แล้วก็ดูรากฝั่งนี้ เห็นไหม ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีรากหรอก เพราะว่า เรา รากฝอยมันอยู่ฝั่งนู้นซะเยอะ แต่ว่าเอาดินเข้าไปข้างใน ให้น้องลอยอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้น้องลอยอยู่ประมาณนี้ ไม่น้องแล้วมั้งเนี่ย แล้วเดี๋ยวเอาดินญี่ปุ่นโรยขอบเลยครับ สวยๆไปเลย ไม่ต้องไปตบดินให้มันแน่นนะครับ เดี๋ยวรากเขาไม่เดิน ประมาณนี้ เดี๋ยวเวลารดน้ำไปเรื่อย มันจะเดิน มันจะแน่นของมันเองนะครับ ขออนุญาตทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเม็ดดินเม็ดทรายที่เรายกเมื่อกี้มันเข้าไปเหน็บอยู่ในร่องหนาม มันไม่สวย ไม่ชอบ <laughs> มันจะเลอะๆดำๆนะ นี่ต้องใช้แปรงถูออก ก้อนนี้รักมากเลยนะ โอเค สะอาดแล้ว ดินญี่ปุ่นมาเลย ดินญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเป็นก็คือดินบอนไซนี่แหละ นี่มันจะเป็นเม็ดสีน้ำตาลประมาณนี้ก็โรย จะใช้เป็นเม็ดใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นกระถางใหญ่ แล้วก็ต้นมันใหญ่แล้วด้วย ใช้เป็นเม็ดใหญ่ไปเลย แล้วก็ค่อยๆเอาพู่กันนะครับ เขี่ยยัดๆลงไป ให้มันเข้าไปอยู่ข้างใต้โคนนะครับ ถ้าเป็นแมมตัวอื่นที่มันเป็นขนยาวๆ เหมือนพวกขนแกะหรือซูเปอร์บาร์ ดินญี่ปุ่นเนี่ย เวลารดน้ำอะ สีเหลืองของดินอะมันจะเลอะลามขนขึ้นไปข้างบนน่ะทำให้ต้นไม้สีไม่สวย แต่ถ้าเหมือนเป็นพวกหนามๆแข็งๆพวกนี้ไม่ค่อยเป็นไร ก็ต้องระวังนิดนึง เหมือนฝุ่นมันซึมตามขนขึ้นไปอะ นั่งเขี่ยอยู่นั่น เขี่ยได้ทั้งวัน อ่ะ เสร็จแล้ว ที่โคนเสร็จแล้ว ใกล้สวยแล้ว <laughs> เดี๋ยวตอนยกคว่ำอีก <laughs> ไม่พอนะครับ เดี๋ยวเอาอีก ใช้ช้อนตักใส่ทีละคำนะครับ เอาให้มันเสมอขอบกระถางอะ มันจะสวย ให้ต้นไม้มันลอยๆนิดนึง ลอยอยู่บนดินญี่ปุ่นอะ อาคาดามะ ซอย อาคาดามะซอย มันควบคุมความชื้นหน้าดินดีอยู่นะ แต่ว่านานๆ ถ้าเกิดใช้ปลูกล้วนเนี่ยไม่ดี ใช้ล่อรากอะโอเคอยู่ แล้วก็แต่ว่าถ้าใช้ปลูกแบบนี้ล้วนๆนะไม่โอเค นานๆไปต้นไม้ไม่โต สักประมาณ 3-4 เดือน 6 เดือนเต็มที่อะ แต่ว่าไม่ควรเกิน 3-4 เดือนอะโอเคสุดละ เท่าที่ลองมานะ 3-4 เดือนโอเคสุด ใช้ล่อรากอะโอเคเลยแหละ แลนต้านะล่อรากอันเนี้ยโคตรเร็วเลย มาโคตรเร็วเลย ขนนกด้วย อุ๊ยกริบมาก ทุกคนมันสวยมาก อยากให้มาอยู่ตรงนี้ <laughs> กินข้าวได้แล้ววันนี้ ทีนี้ก็ลุ้นว่า <laughs> น้องจะรอดไหมนะครับ น่าจะรอดนะ น่าจะรอดนะ แต่ต้นนี้ไม่กลัวนะ ถึงแม้ว่ามันจะตายอ่ะ หมายถึงตัวต้นมันจะตายอ่ะ แต่ว่าหน่อพวกนี้มันสามารถมีรากเองได้แบบตลอดเวลา รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นต้นแฝดนะครับ มันก็เลยออกเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือมันแฝดฝั่งนี้กับแฝดฝั่งนี้ แฝดคู่อ่ะ แยกออกไปสองทาง มันก็เลยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน เท่ดี หุยมีความสุขอะ <laughs> เหมือนมีชีวิตอีกครั้ง เสร็จคำสุดท้ายอร่อย แปรงขอบนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่สวย มันเลอะ อย่าเพิ่งรดน้ำนะครับ สักประมาณ 15 วันค่อยรดดีกว่า เพราะมันกอใหญ่ เพราะว่าในดินเมื่อกี้ที่ใส่ลงไปมันก็ชื้นแล้ว แล้วก็อย่าเพิ่งออกแดดจัดให้ออกแดดรำไรได้นะครับ ถ้าเกิดแดดจัดเกินไปเนี่ยน็อกแน่นอน เนาะ สวยเนาะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ รอบๆเลย ขออนุญาตทำความสะอาดขอบนิดนึงนะครับ เพราะว่าขอบมันเลอะ เรียบร้อย เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า เสร็จแล้วครับทุกคน นี่เป็นไง กระถางสวยไหม กระถางสวยเนาะ กระถางสวย แล้วก็มันเข้ากันอะกับต้นนี้ มันเป็นกระถางสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็ต้นไม้มันก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เดี๋ยวช่องตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเติมมาเต็มเองนะครับ ก็คือมันจะมีหน่อใหม่โผล่มาจากด้านล่างนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ ใหญ่มาก เดี๋ยวจะเลี้ยงให้แดงๆ สวยๆ เลยนะครับ เฮ้ย ฝั่งนี้เป็นลายดอกไม้ แล้วก็มีนกกระเรียน <laughs> นกกระเรียน โอเค อ่ะ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เสียเวลารับชมคลิปเนาะ มันก็ไม่ได้สาระอะไรมากมาย แต่ว่ามีความสุข ให้ดูว่าเปลี่ยนกระถาง มันก็ไม่ได้ยากมาก แต่มันก็มีความลุ้นอยู่ในใจนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันก็ว่า ตอนแรกนึกว่ารากมันจะแบบไม่โอเค นึกว่าโดนเพลี้ยป้งเพลี้ยแป้งอะไรไป แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่โดนนะครับ โอเค เพราะเราไม่ใช้สารเคมีเลย ลาไปกับภาพสวยๆ นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งมาติดตามช่องนะ เราไม่ได้หยิ่งนะ แค่เราไม่ว่างนะครับ คอมเมนต์ก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะจ๊ะ จิ้งจกก็เตือนแล้วหนึ่ง ใครจะสอบถามอะไรสอบถามไว้ได้เลยนะครับ เอายังไงฝากเพจด้วยนะครับ ถ้าเกิดดูจนถึงตอนจบเนาะ ก็เพจ Facebook Pocky Cactus Artist นะครับ เหมือนชื่อช่องเลย สามารถเข้ามาติดตามได้ เดี๋ยวประมาณเกือบๆ ปลายปีแหละ ถึงจะมีไม้ออกมาแบ่งขายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่นำเข้าละ ผลิตเองละ บ๊ายบายครับ